ค่ะ ปัญหาที่สองนะคะก็คือว่าจงหาจำนวนเต็มบวก A และ B ซึ่ง A คูณ B บวกด้วย หกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วยคอรนอของ เอ บี บวกด้วย สิบสอง คูณด้วยหรม เอ บี นะคะ จากโจทย์ข้อนี้มันจะมีสูตรหนึ่งที่ว่าหรมหรมคูณด้วยครน จะเท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของสองตัวคูณกัน โอเค สองตัวคูณกันในที่นี้หมายถึงว่า A กับ B คูณกัน เราจะได้หรมหรมของ เอ บี เอ บี คูณกับครนของ เอ บี นั่นเอง โอเค จะเห็นได้ว่าจากโจทย์ข้อนี้มันมี A คูณ B อยู่เนาะ บวก หกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วยครนบวกด้วย สิบสอง ครม ดังนั้นมาเราจะได้อะไรเอ่ย เราจะได้ว่า ตัวนี้ค่ะ A คูณ B มันก็คือว่าเดี๋ยวเราเขียนก่อนเนาะ A คูณ B บวกด้วย หกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วย เอ บี บวกกับ สิบสอง คูณด้วยครนของ เอ บี นั่นเอง อ่า เราเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นค่าข้างบนเนาะ ดังนั้นเราจะได้ว่า A ครนของ เอ บี คูณกับหรมของ เอ บี บวกด้วย หกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วย เอ บี บวกกับ สิบสอง คูณด้วย เอ บี นั่นเอง โอเค อันนี้ มันบวกกันเนาะ คูณกัน ถ้าเรากระจาย อ่า เดี๋ยวกันค่ะ อันนี้คูณกัน จะได้ หกสิบสาม บวกด้วย หกสิบสาม บวกกับ ยี่สิบ คูณด้วย อ่า อะไรคะเนี่ยอ๋อ A เอ บี สิบสอง คูณด้วย A บวก B ถ้าเรากระจายตัวเนี้ย ไปบวก A ครนของ เอ บี บวกกับ หกสิบสาม กับบวกกับ A คูณกับ ต่อไปถ้าเราสมมุติให้ หรมเราเอกครนเรานั้นเป็น A หรมเราเป็น B เนาะ A และ B มันจะดูง่ายขึ้นนะคะ ก็คือ A คูณด้วย B บวกกับ หกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบ A บวกด้วย สิบสอง B ให้ ยี่สิบ B ขออภัยนะคะครนเราเป็นครน เอหรมเราหรมเราเป็น A นะคะ A R R หรมเราเป็น A A ครนเราเป็น B นะคะ เราก็จะได้ ยี่สิบ B บวกกับ สิบสอง A โอเค ดังนั้นลองย้ายข้างให้เป็น ยี่สิบ B ลบ เอ บี บวก สิบสอง A เท่ากับ หกสิบสาม โอเค ต่อมา อืม เราทำสามารถทำยังไงได้บ้างเอ่ย งั้น เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำต่อเป็นการบ้านนะคะว่าหรมที่เราแทนเอคอรนที่เราแทนเป็น B เนี่ยหรมที่เราแทนเป็น A เนี่ย ถ้าเราแก้แก้สมการต่อไปมันก็จะได้ค่าตัวนั้นออกมาและเราก็จะได้ค่า A ของ A กับ A และ B ของเรานั่นเอง โอเคค่ะ โอเค